ปฐมบทเมื่อนักล่าสังหารกลายเป็น นักล่ารับจ้าง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 8 ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามคาดการณ์ ก่อนค่ำวันนั้นจ่าดาวเหนือหาทางลัดเลาะขึ้นสู่ยอดเนินด้านเหนือของถ้ำที่เป็นคลังอาวุธของนายพลกองแลได้สำเร็จ วิทยุไอคอมถูกดึงออกมาจากซองแล้วเรียก หยุด ครับพี่ เจอไหมวะ เจอแล้วนะพี่ แต่ยังหาทางเข้าไม่ได้กับระเบิดจมหูเลยพี่ ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเข้า เฝ้าไว้ข้างนอกนั่นแหละ แต่หาทางเข้าไปนับจำนวนคนมาหน่อยแล้วกัน เช้าค่อยถอนมาเจอกัน ไอ้คลังสามมันก็น่าจะอยู่ถัดไปทางด้านโน้นนั่นแหละวะ ใช่แล้วพี่ เพราะมีทางแยกออกไป โอเคงั้นดีเลย เช้าค่อยเจอกันเว้ย เผลอๆค่ำพรุ่งนี้อาจจะลอยคืนกะสว่างก็เริ่มกันเลยนะ โอเคครับพี่ จ่ายุทธพงศ์รับคำเราเริ่มการปฏิบัติหน้าที่ก่อนแสงสว่างจะหมดสิ้นไปของวันนั้น จ่าดาวเหนือกับไอชาติแทรกตัวลงมาจากส่วนบนของหลังคาถ้ำโดยอาศัยซุ้มไม้และก้อนหินเป็นแนวกำบัง กระทั่งมากบดานนิ่งเงียบอยู่หลังคาปากถ้ำนั่นเอง เสียงทหารเวียดกงคุยกันได้ยินถนัดชัดเจนที่สุด เสียดายที่พวกตนไม่รู้เรื่องภาษาของพวกมัน จึงสุดที่จะเข้าใจในความหมายได้ จากอากัปกิริยาของคนที่โผล่ออกมาให้เห็น ไม่มีอาการสำเนียกระแวงภัยอันใดเลย ความเคยชินของพวกมันที่ถือว่าอยู่มานาน ที่อยู่ของมันห่างไกลจากโลกภายนอก พวกมันคงเชื่อว่าไม่มีภัยอันใดจากศัตรูจะมาถึงมันได้ กระท่อมสองหลังที่ปลูกอยู่ใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ ให้รอดพ้นจากการตรวจการทางอากาศ ความเก่าของกระท่อมพอประมาณได้ว่ามันผ่านเวลามาแล้วไม่น้อยกว่า3 ปี จ่าดาวเหนือเฝ้าจับตาดูอยู่อย่างนั้น กระทั่ง3 ทุ่มกว่าเข้าไปแล้ว ความคิดบางอย่างจึงเริ่มเกิด จึงลงวิทยุออกมาเพื่อติดต่อจ่ายุทธพงศ์ทันที หยุด ครับพี่ จ่ายุทธพงศ์ตอบทันที เพราะวิทยุสองเครื่องนี้เปิดขายตลอดเวลา พวกมันเข้านอนกันยังวะ นอนแล้วพี่ มีแสงสว่างประจำเวรไหม ไม่มีเลยพี่ ในกระท่อมก็ดับหมดแล้ว เวรมีกี่คน คนเดียวครับพี่ นั่งอยู่ปากถ้ำสงสัยนั่งหลับด้วยพี่ จุดยืนเวรนั่งหลับของมันนั่นน่ะ ห่างจากเรือนพักมากไหม ประมาณ20 เมตรพี่ ในบ้านมันมีกี่คน หลังละ8พี่ แล้วบ้านสองหลังห่างกันแค่ไหน ประมาณสัก50-60 เมตรพี่ โอเคคอย แววมัจจุราชเริ่มจับร่างของจ่าดาวเหนือ ในขณะที่แววแห่งความตายเริ่มจับร่างและวิญญาณไอ้พวกเวียดกง รายละเอียดที่คลังสองของจ่ายุทธพงศ์เหมือนกับที่คลังหนึ่งที่หัวหน้าชุดกำลังจับตามองอยู่เช่นกัน จอมวางแผนอย่างจ่าดาวเหนือ ผู้เกิดมาเพื่อฆ่าศัตรูโดยเฉพาะ ความกล้าที่ไม่บ้าบิ่นทำให้เกิดความคิดที่อยากจะทำงานแบบนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ของยากอะไร เราเคยทำมาหลายครั้งแล้วด้วยซ้ำไป หยุด ครับพี่ จ่าดาวเหนือเรียกกลับมาอีกครั้ง มีทางเก็บเงียบยามมันไหมวะ สบายเลยพี่ โอเคคอยดูวิธีเปลี่ยนเวรของมันก่อนบางทีนะบางทีจะใช้วิธีเข้าถึงตัวเก็บเงียบกันเลยคืนนี้ดูช่องทางซิว่าทางโน้นมีทางไปได้ไหมแต่ทางเนี้ยสบายว่ะก็สบายล่ะพี่ ในใจของจ่ายุทธพงศ์นั้นคิดไว้ก่อนแล้วเราอยากจะเสนอแนวความคิดนี้กับจ่าดาวเหนือเช่นกันทั้งนี้เนื่องจากทั้งสองจ่านี้มักมีความคิดที่สอดคล้องกันเสมอๆทุกครั้งที่ทั้งสองปฏิบัติต่อศัตรูโดยวิธีการฆ่าที่เฉียบขาดทำให้ศัตรูต้องพบความตายทุกครั้งไปและในครั้งนี้ก็เช่นกัน กล้องส่องเวลากลางคืนที่ใช้เป็นกล้องเล็งบนหลังปืนนั้นส่องตรวจความเคลื่อนไหวศัตรูอยู่ตลอดเวลา ก่อน4 ทุ่มของคืนนั้นเวรผลัดแรกที่เริ่มเข้ามาตั้งแต่6 โมงเย็นลุกออกจากที่กลับเข้าเรือนพักหลังจากนั้นเล็กน้อยเวรคนต่อมาก็ออกมาสับเปลี่ยนทั้งครั้งสองและครั้งหนึ่งทำเหมือนกันแสดงว่าเวรแต่ละผลัดเข้ากันผลัดละ4 ชั่วโมง มันไม่มีนาฬิกาแล้วทำไมมันจึงรู้เวลาคนที่เฝ้าดูก็ออกจะงงงวยเหมือนกัน จากลักษณะของเวรยามที่เห็นนั้นไม่ได้สร้างความหนักใจแก่พวกนักล่ารับจ้างเอาเสียเลยกางเกงขาสั้นกับเสื้อตัวเดียวรองเท้าไม่ใส่ในมือถือเซกาเซที่บรรจุกระสุนได้ครั้งละ5 นัดอากับกิริยาที่ออกจะหงอยๆเชื่องๆดูแล้วมันช่างน่าเก็บเงียบเสียนี่กระไร เวรผลัดแรกเพิ่งเข้านอนคงยังไม่หลับดีแววตาของมัจจุราชยังจ่าดาวเหนือกับจ่ายุทธพงศ์ฉายแวววาวโรดกระทั่งเลิกมาถึง เอาวยุทธเริ่มเถอะวะ จ่าดาวเหนือสั่งการมาทางวิทยุ ครับพี่ ความมืดที่มืดแม้กระทั่งนิ้วมือตัวเองก็ยังมองไม่เห็นแต่นักล่ารับจ้างไม่มีปัญหาใช้กล้องเล็งในปืนนั่นแหละเป็นเครื่องส่องทางจึงสามารถมองเห็นและเห็นได้ชัดเจนเสียยิ่งกว่าเดินกลางทุ่งในคืนเดือนเต็มดวงเสียอีก ร่างของไอ้ยามที่เอนกายพิงก้อนหินหลับสบายนั้นอยู่ในสายตาของคนที่กำลังย่างเท้าเข้าหามันตลอดเวลาระยะเกือบ100 เมตรมันไม่มีทางมองเห็นถึงแม้มันจะลืมตาแต่นี่มันออกมาในความมืดกับหัวใจที่เต้นแรงผิดปกติจนแทบจะได้ยินออกมาภายนอกท่ามกลางความเงียบทำให้มือที่กำ M16 XMA1 ติดกระบอกไซเลนเซอร์สั่นละเล็กคงเพราะความกระสัน เป็นไงวะยุทธมันกำลังเยาะเย้ยผมพี่มันเล่นนอนสูบบุหรี่อยู่ปากถ้ำมันยั่วจริงๆพี่โอเคเวรมันผลัดละ4 ชั่วโมงคืนนี้ใช้ฤกษ์ดาวโจรก็แล้วกันโอเคครับพี่ ฤกษ์ดาวโจรก็คือเวลาตีหนึ่งนั่นเองมันเป็นศัพท์สากลที่ใครๆก็รู้ กระทั่งมืดแล้วกลับหลับตาเสียอีกดังนั้นการมองเห็นของมันก็ยิ่งไม่มีลมบนภูเขาสูงที่กรรโชกใส่ยอดเกียงดังหวีดหวิวช่วยอำพรางเสียงอำพรางคนเดินย่องได้ในบางโอกาส ทั้งจ่าดาวเหนือทั้งจ่ายุทธพงศ์มีการกระทำที่เหมือนกัน M16 รุ่นพิเศษเฉพาะประทับบ่าใช้กล้องเล็งกลางคืนส่องเข้าหาศัตรู เหลือระยะอีกไม่ถึง10 เมตรจะถึงร่างของเหยื่อสังหารทั้งสองกราดกล้องเล็งมองไปรอบตัวอีกครั้งเพื่อความแน่ใจว่ามีเหยื่อที่ต้องเก็บก่อนเพียงคนเดียวเท่านั้นกระทั่งแน่ใจเท้าจึงก้าวต่อไปอีกใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปกระทั่งมองเห็นใบหน้าของมันอย่างชัดเจนจึงได้รู้ว่าไอ้เวียดกงคนนี้อายุคงไม่ต่ำกว่า50 ปีแน่ มือสังหารทั้งสองคนมายืนอยู่ข้างตัวเหยื่อสังหารเกือบจะพร้อมกันพานท้ายปืนยังคงฝังอยู่ในร่องไหล่กล้องเล็งยังคงอยู่ในกระบอกตาและนิ้วก็พร้อมที่จะเหนี่ยวไกมือสังหารค่อยๆก้มลำตัวลงเพื่อให้ลำกล้องปืนชี้ลงดินไม่มีอาการขัดเขินหรือไม่สะดวกจากมือสังหารเลยกระทั่งส่วนปลายของกระบอกเก็บเสียงปักลงบนหว่างคิ้วของเหยื่อ จ่าดาวเหนือนั้นดูจะใจเย็นกว่าจ่ายุทธพงศ์เขาใช้ปลายกระบอกเก็บเสียงแตะเบาๆที่หว่างคิ้วมัน 2-3 ครั้งเหมือนจะปลุกเตือนให้มันรู้ตัวก่อนตายซึ่งก็ได้ผลเพราะไอ้เวียดกงคนนั้นลืมตาขึ้นมาดวงตาที่ฝ้าฟางในความมืดไม่ได้ทำให้มันเห็นอะไรได้เลยและแล้วก่อนที่มันจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรโดยเวลาเพียงเสี้ยววินาทีนิ้วชี้ในโกร่งไก่ก็ทำงานทันที เสียงที่ผ่านกระบอกเก็บเสียงมันค่อยจนแทบไม่ได้ยินและเช่นเดียวกันเสียงร้องในลำคอของไอ้เวียดกงนั้นก็ดังออกมาเพียงค่อยๆกระสุนขนาด 5.56 มิลลิเมตรหัวระเบิดเจาะเข้าทำลายสมองของมันกระจุยกระจายเต็มกะโหลกจึงไม่มีมันสมองที่จะมาสั่งการให้ปากของมันออกเสียงร้องร่างของมันอยากจะผงกหัวขึ้นมาบ้างแต่ก็ผงกไม่ไหวเพราะมีกระบอกเหล็กกดหน้าผากเอาไว้สิ่งที่มันทำได้ในเวลานี้มีอย่างเดียวก็คือขาดใจตายอย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวเท่านั้นเองมือสังหารถอยหลังออกมาโดยไม่ต้องระมัดระวังอะไรมากนักทำสัญญาณมือให้ลูกน้องที่เหลือตามเข้าไปซึ่งก็ไม่ยากอะไรเพราะทุกคนมีกล้องเล็งกลางคืนส่องมองอยู่ก่อนแล้ว เปียกไปคอยเฝ้าดูหลังโน้นที่เหลือ4คนจัดการคนละ2เลย ไอ้เปียกแยกออกไปต่างหากตามคำสั่งของหัวหน้าชุดที่เหลือคือประกบเหยื่อสังหารอีก7คนที่อยู่ในเรือนพักอีกหลังหนึ่ง4คนเดินย่องเข้าเรือนพักทันทีลักษณะภายในมีแคร่ไม้ยกพื้นสูงแค่หัวเข่าไอ้เวียดกงดวงขาดนอนเรียงกันทั้งด้านขวาของทางเข้าทั้งหมดไอ้ชาติเข้าไปคนแรกตามด้วยไอ้พรไอ้หม่นและไอ้หานเป็นคนหลังสุด ปืนทุกกระบอกประทับเล็งส่องไปทางเหยื่อเหมือนกันหมดเสียงฝีเท้าเบายิ่งกว่าแมวย่องมือสังหารขึ้นไปยืนอยู่ระหว่างร่างที่หลับสนิทคนละคู่คนละคู่พร้อมกันรอแต่การสั่งการของหัวหน้าชุดเท่านั้น ทางขวาก่อน จ่าดาวเหนือสั่งทุกคนหันปากกระบอกลำกล้องจ่อแสกหน้าเหยื่อทางขวาเหมือนกันหมด เริ่ม สิ้นคำสั่งที่ไม่ดังนักจากจ่าดาวเหนือ M16 กระสุนระเบิดทั้ง4กระบอกปล่อยออกมาพร้อมกันทุกนัดไม่มีการพลาดเป้าหมายเพราะมันเป็นการยิงแบบเผาขนเหยื่อบางรายมีโอกาสส่งเสียงร้องบ้างบางรายมีโอกาสเอาเท้าตีพื้นแต่ก็มีโอกาสร้องหรือทำเพียงครั้งเดียวเบาๆแล้วก็หลับสนิท ก่อนที่คนข้างๆจะรู้ตัว XMA 1ทั้ง4กระบอกก็ย้ายมาทางซ้ายด้วยเป้าหมายวางคิ้วเหมือนกันกระสุนทั้ง4นัดห่างกันเพียงเสี้ยววินาทีแล้วก็ได้ผลเหมือนกันกับ4นัดชุดแรก เวียดกงทั้งหมดมีอาการตายแบบไม่มีโอกาสเปลี่ยนอิริยาบถจากท่านอนท่าเดิมเลยและไม่ต้องออกคำสั่งอีกมือสังหารทั้ง4เดินออกมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นรอฟังคำสั่งจ่าดาวเหนือต่อไป ในนั้นมีแค่7คนใช้คนแค่3คนก็พอไอ้ชาติก็ไปพรไปจัดการกับไอ้เปียกด้วยไอ้มนกับไอ้หานเดี๋ยวเอาระเบิดไปวางในถ้ำกับกูดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา ในเรือนพักหลังที่2ไอ้เปียกรับหน้าที่จัดการ3เหยื่อมากกว่าคนอื่นชั่วระยะเวลาห่างกันไม่ถึง3นาทีเวียดกงทั้งหมดก็มีอันดับศูนย์เหมือนกับไอ้พวกแรกด้วยวิธีการเดียวกันไอ้เปียกนั้นมันมักจะมีอะไรทำให้มันต้องขบขันเสมอๆเหยื่อรายสุดท้ายถูกมันปลุกขึ้นมาไฟฉายในมือไอ้เปียกส่องตาของมันมันจึงมองอะไรไม่เห็นแต่โดยสัญชาตญาณไอ้เวียดกงมันก็ไวทายาทมือขวาเอื้อมไปคว้าปืนก่อนอื่นเลยความไวของมันนั้นไม่ได้ไวไปกว่าคนอย่างไอ้เปียกยังห่างชั้นกันมาก โอ๊ย กระสุนนัดแรกเจาะเข้าหัวไหล่มันผลก็คือมันหมดกำลังที่จะยกปืนขึ้นมาจากผืนเสียงร้องจนลั่นของมันแสดงถึงความเจ็บปวดที่ได้รับจากพิษสงของกระสุนแบบหัวระเบิด โอ๊ย คราวนี้เจาะเข้าที่ไหล่อีกข้างของมันไอ้เวียดกงดวงขาดคนสุดท้ายต้องถึงกับหงายหลังแผ่ลงพื้นเพราะแรงดันกระสุนเจาะเข้ากลางปอดของมันทันทีในนัดสุดท้าย ไปเถอะเปียกไอ้พรเตือนออกมาเพราะไม่เห็นประโยชน์อะไรกับเกมในครั้งนี้ ไอ้ชาติจัดการจ่อสมองทางด้านขวาของมันอีกนัดแล้วลั่นไกก่อนเดินออกไปโดยไม่ต้องตรวจผลการยิงแต่อย่างใด ไฟฉายจากมือไอ้เปียกฉายกลาดไปทั่วเรือนพักไม่พบสมบัติพัสถานอะไรที่พอเอาไปประกอบหลักฐานการทำงานได้เลยจึงเหลือวิธีเดียวคือถ่ายภาพเก็บไว้ไปรายงานผลงานเท่านั้นเอง จ่าดาวเหนือเดินนำลูกน้องอีก2คนส่องไฟฉายเข้าไปในถ้ำอย่างมั่นใจภาพที่ปรากฏในสายตาตัวเองนั้นถึงกับทำให้ต้องตะลึงงัน รังไม้ที่บรรจุอาวุธนานาชนิดกองทัพสูงกว่าตัวเองเกือบเท่าตัวรังทั้งหมดวางเรียงกันลึกเข้าไปในถ้ำยาวเกือบ30เมตรมันมากมายจนสุดจะนับจำนวนได้ เขาสั่งการให้ลูกน้องวางระเบิดเวลาแถวละ2จุดรวมเป็น4จุดตั้งเวลาทำงาน72ชั่วโมงกะให้ระเบิดตอนเที่ยงวันพอดีของอีก3วันตัวจ่าดาวเหนือเองพยายามถ่ายภาพทุกแง่ทุกมุมเพื่อให้ได้รายละเอียดมากที่สุด และก่อนจะออกจากถ้ำจ่าดาวเหนือไม่ลืมที่จะตรวจจุดที่วางระเบิดเวลาอีกครั้งเพื่อความแน่ใจหากพวกมันมาพบก่อนเวลาระเบิดทำงานพวกมันก็คงไม่เห็นระเบิดที่ซ่อนอยู่ จ่าดาวเหนือไม่อยากจะเชื่อเลยว่าบรรดาอาวุธเหล่านั้นบนหลังมีภาษาจีนถึงจะอ่านไม่ออกแต่ก็พอจะรู้ว่ามันมาจากจีนแดงและที่เป็นภาษาอังกฤษมีทั้งโซเวียตคิวบาหรือแม้แต่ของอเมริกันเองก็มี